คู่รักซุปตาดังเปลี่ยนใจอยากมีลูกสาวหลังเห็นความน่ารักน้องเอบิเกล ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นสำหรับวิวาห์ของคู่รักซุปตา หมากปริญ และคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัส ที่ตอนนี้ทั้งคู่เดินทางไปที่ประเทศอิตาลีแล้ว เตรียมการงานวิวาห์ที่กำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เมื่อจะใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ หลายคนต่างถามถึงเรื่องทายาทซึ่งสาวคิมก็ได้เผยผ่านรายการสามแซ่บโดยสาวคิมเผยว่าน่าจะอีกประมาณ 2-3 ปีกลับมาถ่ายละครก่อนตอนแรกจริงๆอยากมีลูกชาย ที่หมากก็อยากมีลูกชายแต่พอมาเจอน้องเอบิเกลก็เปลี่ยนใจอยากมีลูกสาว อยากแต่งตัวให้เขารู้สึกว่ามีอะไร สนุกดี